สวัสดีค่ะร่องรอยแห่งศิลปะนะครับอันนี้เป็นส่วนของพงพิดานพฤกษานั่นเองคุณถามว่าดูยังไงก็คืออันแรกนะคลิปแรกคือเราอันนี้บุตรแห่งเสียงสะท้อนใช่ไหม <laughs> บุตรแห่งเสียงสะท้อนคือเรียบร้อยไปแล้วนะคะมีรางวัลตรงนี้ด้วยเหรออ๋อนี่ไงบุตรแห่งเสียงสะท้อนคือ 100% แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดการในส่วนของพงพิดานพฤกษาซึ่งก็คือ มันมีทั้งร่างแท้กระแสน้ำเชี่ยวดุเดือดสุดขีดรูปลักษณ์หลากสีอันนี้คือแบบโอ้โหเต็มไปหมดเลยคุณเอาเป็นว่าตอนนี้มีสิ่งที่เราต้องทำเดี๋ยวอันนี้มันดูยากใช่ไหมคุณ <laughs> เราไล่ไปทางนี้เดี๋ยวอันนี้เราไล่ไปทางนี้ทีละอันละกันนะคุณก่อนอื่นเฮ้ยอันนี้มัน <laughs> โอเคอันนี้น่าจะเป็นเปิดเสาวาร์ปนะคะในเขตพื้นที่ของแถวพงพิดานพฤกษาแน่นอนเนาะคุณอันนึงแต่เดี๋ยวเราจะพาไปในโซนของการถ่ายรูปก่อนจะมีที่ต้องถ่ายรูปคือน้องคาปิบาร่าเราสามารถกดเข้าท้าทายได้เลยตรงนี้นะคะน้องเป็นสัตว์กินพืชอาศัยอยู่ริมแม่น้ำซึ่งพอกดเข้าท้าทายปุ๊บก็จะมีจุดถ่ายรูปขึ้นมาให้ตรงนี้ทำไมมันใกล้ quest จังอะไม่เอานะ ก็เราสามารถ warp ไปใกล้ๆได้นะคะเราตรงนี้ละกันคุณตอนแรกเราอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรา warp ไปก่อนเลยนะพอ warp มาแล้วให้หันซ้ายหรือว่าจะเอาน้องอันนี้ไปก็ได้นะคุณ แต่อย่าลืมว่าเราต้องใส่กล่องถ่ายรูปให้เรียบร้อยก่อนเพื่อที่จะได้ไปถ่ายน้องเขาอย่างแบบ ราบรื่นนะคะ ไหนอะคาปิบาร่า <laughs> ไหนอะอ๋ออยู่ตรงนั้น จะต้องถ่ายสองท่าใช่ไหมคุณดูเหมือนจะมีน้องคาปิบาร่าอยู่แถวนี้นี่ไง เมื่อประทับร่างจะได้รับสปอร์ใบพักพิงไม่เป็นไร น้องว่ายน้ำอยู่โอเคเราถ่ายไปหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วถ่ายเป้าหมายสำเร็จแล้วตัวนั้นน่ะ เรามองไม่เห็นอะไรเลยคุณนี่ตัวนี้น้องเป็นนอนพักอยู่บนพื้นแต่น้องนอนในน้ำทำไมน่ะฮือ ซูมดิเนี่ยมันนอนในน้ำคุณ จะบันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะคะภาพถ่ายเพียงพอแล้วเดี๋ยวเราไปในโซนถัดไปเนาะโซนถัดไปคือเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปน้องยำก้านะคะน้องมีขาหลังที่แข็งแรงเราสามารถแบบเขาต้องการของสองตัวแล้วน้องต้องเป็นตัวที่ อะไรนะน้องพ่นอะไรที่น้องพ่นเฟรม <laughs> พ่นไอเนี่ยเหรอที่ซ่อนอยู่ในกระพุ้งแก้มผักพุ้งแก้มผักพุงแก้ม <laughs> กระพุ้งแก้มแล้วพันรอบวัตถุที่อยู่ห่างออกมาได้น้องส่วนมากจะทำตัวน่ารักและเชื่อฟังโอเคจริงๆถ้ากดเข้าท้าทายสามารถบอกได้ว่าน้องจะไปถ่ายน้องเขาที่ไหนเนาะแต่จริงๆน้องเขาก็อยู่แถวนี้นะคุณเราถ่ายเลยได้ไหมตัวนั้นอะ เอาไม่ได้ ตัวนี้ ไม่ได้เหรอ <laughs> ตัวนี้ไม่ได้เหรอ เอา น้องเห็นเราเหรอคุณงั้นเราไปถ่ายตรงที่เขาบอกให้ถ่ายกันดีกว่าคุณถ่ายตรงที่บอกให้ถ่ายเดี๋ยวหันออกก่อนนะคะเสาวาร์ปอันนี้มันอยู่ด้านในคุณถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเราแนะนำว่าเป็นเสาวาร์ปนี้ละกันนะคะแล้วก็เพื่อที่จะได้แบบ เฮ้ยอันนั้นมันเก็บได้นี่ว่าดูเหมือนมีน้องยำก้าอยู่แถวนี้นี่ไง น้องเต็มเลยคุณ ตัวนั้นได้ไหม เนี่ยนั่งสนิ่งเลย <laughs> ยืนพักอยู่ น่ารัก หนึ่งตัวแล้วอ้าวขอถ่ายตัวที่สองหน่อยดิ น้องยืนพักถ่ายภาพแล้วอ่ะ เอาอ๋อคือตัวโตถ่ายไม่ได้สินะคุณเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวน้องตัวจิ๋ว น้องตัวจิ๋ว น้องวี่ใส่เราแล้วคุณน้องเป็นต่อสู้ น้องเดี๋ยว ถ่ายภาพเสร็จแล้วไปได้ <laughs> มี quest ตรงนั้นไม่ได้คุณสักครู่นะ ทีนี้เรากดรับรางวัลได้2อันแล้วนะคุณคือรับไปเลยแต่เต้นกราฟฟิตี้เสร็จสมบูรณ์มาอันนี้เลยคุณเราถ่ายได้2อันเช่นกันนะคะได้ของพวกแบบอัพอาวุธด้วยเนาะสำหรับเมืองนี้ทีนี้มีจุดชมวิวพงพิดานพฤกษาเราปลดล็อกไปแล้วว่าคุณ <laughs> ก็น่าจะแบบว่าแถว something ที่ไหนสักแห่งเอาเป็นว่าถ้าเป็นจุดเสาโอ้โหอันนี้เราก็เก็บไปแล้ว <laughs> เก็บไปแล้วอ่ะดิอันเนี้ยแบบเบอร์รี่สีฟ้าเข้มที่อยู่ แถวพงพิบาลพฤกษานะคะมันคือเจ้านี่แหละคุณแล้วเราสามารถกดหาได้นะคะเดี๋ยวเราไปเปิดเสาวาร์ปนี้กันก่อนละกันคุณไป จริงๆเสาอันเนี้ยมันพอเปิดแล้วมันได้รางวัลเลยใช่ไหมคุณแล้วก็ถ้าเป็นแถวพงพิดานพฤกษานะคะคือแนะนำว่าเอาตัวนั้นน่ะกดประทับร่างไปคุณ เสร็จแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวให้น้องเขาแลบลิ้นนิดนึงนะคะ อันนี้จะแลบลิ้นก็ได้แล้วก็ขึ้นไป แต่เจ้าของชิ้นเนี้ยมันอยู่ข้างล่างคุณเราสามารถลงไปเก็บได้เลยแถวนี้คือเก็บได้เลยคุณ อุ้ยโทษอย่า อันนี้ อ้าวโทษเราจะไปอันนู้น นี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ เขาต้องการกี่ชิ้นนะรู้สึกว่าจะต้องการ9ชิ้นแต่จุดต้นนึงเนี่ยมันมี3ชิ้นคุณเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เงียบเงียบเงียบไปแล้วก็มีอันนี้อีกนะคะเงียบเงียบเงียบไป มีฝั่งนู้นอีกโอเคตรงเนี้ยถือว่าครบหมดเลยนะในจุดเดียวนะคะแล้วคุณก็สามารถเปิดเสาได้ด้วยเนาะแค่กระโดดลงมานิดเดียวเองนะคะส่วนถ้า สำหรับว่าจุดถ่ายรูปจุดอันนั้นน่ะ เรา หล่น <laughs> เราหล่น โทษเราอยากไปตรงนู้นน่ะ อันนู้นน่ะ อันบนน่ะ <laughs> ต้องมาอันนี้หันกล้องไปนะคะ แล้วก็แถวพงพิดานพฤกษาน่าจะมีไม่แน่ใจว่าจุดถ่ายรูปคือจุดชมวิวอยู่ตรงไหนเราเก็บไปหมดแล้ว <laughs> ขอโทษที่เก็บไปเร็ว น่าจะอยู่ตรงแถวๆนี้หรือแถวๆนู้นอยู่แถวๆใกล้ๆวาร์ปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่เอาเป็นว่าเรา คุณลองดูแล้วกันนะคะ <laughs> ขอโทษที่เก็บไปแล้วแล้วมันจำไม่ได้มันไปอยู่เก็บอยู่ใน quest เทพเจ้าใครเล่น quest เทพเจ้าคือยังไงก็ run เก็บไปแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไงล่ะ โอเคเรารับอันนี้ไปก่อนนะคะ1อัน ได้แล้วขอบคุณครับเสร็จแล้วก็มี อันนี้ใช่ไหมจุดชมวิวเรียบร้อย <laughs> ปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีเป็นน้องผลไม้เบอร์รี่สีฟ้าที่ใช้อัพคาชิน่านะคะ ตรงนี้เก็บไปเรียบร้อยแล้วเช่นกัน รู้สึกว่า อันนี้ดินแดนแห่งเสียงสะท้อนตรงนี้คือจุดแรกที่ต้องเก็บสำหรับน้อง สำหรับ <laughs> เผ่าบุตรแห่งเสียงสะท้อนเนาะแล้วก็ถิ่นที่อาศัยอยู่แขวนลอยเหนือตรงเนี้ยคือ <laughs> จุดชมวิวที่ต้องเก็บนะคะ ก็อยู่ข้างๆวาร์ปเลยนั่นแหละคุณนะแล้วก็น่าจะเป็นจุดนี้อีกจุดหนึ่งที่อยู่ในของเผ่าเหล่าวารีนะคะ <laughs> เรียบร้อยเก็บไปหมดแล้วเหรอยังเหลืออยู่ไม่ได้เก็บด้วยนะทีนี้ก็เดี๋ยวเราไปในส่วนของการวิ่งนะคะวิ่งมี2อันเดี๋ยวเราไปวิ่งก่อนแล้วก็ปิดท้ายด้วยการต่อสู้เหมือนเดิมนะคะตรงนี้กดเข้าท้าทายไปเลย โอ้โห <laughs> เราไปทางไหนดีเราไปทางนี้ก็ได้นะคะแถวนี้ก็มีเบอร์รี่เหมือนกันนะคุณได้รางวัลมาเรียบร้อยส่วนหนึ่งนะคะหันขวาว่ามาแล้วหันขวานั่นไงเบอร์รี่ขึ้น <laughs> มีน้องคาชิน่าอยู่ในตี้น้องเขาบอกขยันบอกด้วยคุณ ขอบคุณครับแต่วันนี้เรามาเล่นเอ้า คีนิตคุยกันหน่อยไหมล่ะ ของเราคือ เล่น quest เทพเจ้าจบแล้วมีคนอยู่แถววิถีวิญญาณด้วย คีนิตไงทำเป็นไม่รู้จักอันนี้ท้าทายร่างแท้กระแสน้ำเชี่ยวกระแสน้ำเลยล่ะกระแสเชี่ยวของพงพิดานพฤกษานะจะต้องรวบรวมเหรียญแล้วก็บอลแรงบันดาลใจเนาะคุณเพื่อรับรางวัลให้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะทีนี้น้องยำก้าเนี่ยก็สามารถใช้ลิ้นพันรอบวัตถุได้หรือว่ามันคล้ายๆแบบเราหันไปแล้วก็ยืดในซูเมรุนั่นแหละคุณแล้วก็เคลื่อนที่ข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างรวดเร็วแต่เราต้องเล็งนะคะแล้วกดได้เท่านั้นแต่ก็จะรวบรวมเหรียญได้เช่นกันส่วนน้องเตปิดนะคะเตเป็ดลิซ่า <laughs> เตเป็ดลิซ่ากันคุณอ่ะน้องจะเคลื่อนไหวไปได้ทุกทิศทางถ้าน้องดำมุดดินเนาะคุณแล้วก็กระโดดด้วยความเร็วสูงได้ในระยะเวลาสั้นๆรวมถึงน้องสามารถปีนป่ายแล้วก็กระโดดด้วยความเร็วสูงเพื่อทำลายวัตถุแข็งด้วยนะคะน้องปีนไป บนเสาได้ <laughs> แบบบนหน้าผาอะไรประมาณนี้แล้วก็เก็บเหรียญท้าทายที่ซ่อนอยู่ภายในได้อีกด้วยนะ โอเค ทีนี้ส่วนบอลที่เป็นสีม่วงอ่ะไม่ต้องเก็บเนาะคุณ แต่บอลสีส้มมาได้รับคะแนนเช่นกันนะคะ ส่วนบอล skill พิเศษอันนี้อันสีฟ้าอันสีเหลืองข้างขวานี้จะขยายขอบเขตในการรวบรวมเหรียญนะคะเรา เดี๋ยวเราต้องประทับร่างน้องยำก้าเนาะคุณ แต่ตอนนี้ขอคุยกับคีนิตก่อนมา ฮ่าฮ่าในที่สุดมังกรศักดิ์สิทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ก็ได้ทำลายการกักขังและแสดงความองอาจของมันให้โลกเห็นอีกครั้ง ก็หวังว่าจะได้บทเรียน <laughs> คีนิตไม่คิดเลยว่าจะเจอคุณที่นี่นะ เอ้าเจ้ามนุษย์ตัวจ้อยสองคน ทำไมยังพูดจาเย่อหยิ่งแบบนี้อ่ะ ฮิเอาเหอะวันนี้ข้านะอารมณ์ดีจะไม่ถือสาเจ้ามนุษย์ตัวจ้อยอย่างเจ้า ก่อนหน้านี้อาเจ้าถูกฉันขังไว้แล้วเพิ่งจะถูกปล่อยออกมาก็เลยแบบว่า อ๋อมิน่าล่ะ ถูกปล่อยออกมาอะไรกันคะเป็นคนทำลายการกักขังเอง อีกอย่างนะ เจ้านี่เองก็ไม่ได้แยแสผู้ใด หากเกิดเรื่องกับผู้สัญจรสองคนนั้น เจ้าก็สามารถฉวยแบบโอกาสชิงก้อนเงินก้อนโตจากการช่วยเหลือได้นะ เลิกอวดดีได้แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรเราไม่ถือสาเขาไม่ใช่เจ้าตัวจ้อยอ่ะ <laughs> พวกเธอสองคนมาเพราะกราฟฟิตี้ใช่ไหมใช่ แล้วรู้ได้ไงว่าเรามาเพราะเรื่องเนี้ย ตรงนี้สมาคมกราฟฟิตี้กำลังเคลื่อนไหวอยู่แถวนี้ มีคนกังวลว่าพวกเขาจะเป็นอันตรายระหว่างวาดภาพ เพราะงั้นเลยไว้วานให้ฉันมาดู นายนี่รับทุกอย่างเลยนะ <laughs> รับทุกอย่างทำทุกชิ้นอย่างนี้เหรอ แต่จากความสามารถของพวกเธอแล้วคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เฮ้ คีนินะพูดถูก ดูจากความสามารถของเจ้ามนุษย์ตัวจ้อยหัวขาวนี้แล้ว เห็นที่คงจะไม่มีแม้แต่คุณสมบัติในการวาดภาพกราฟฟิตี้ คงไม่เจออันตรายอะไรหรอกนะ หมายความว่าไงฮะ ไปตีกันเลยตรงนู้นไป <laughs> พงพิดานพฤกษามีกฎว่ามีเพียงผู้กล้าที่ก้าวผ่านการทดสอบและกล้ากระโดดจากยอดเขาสูงนั่นลงมาเท่านั้นน่ะ จึงจะมีคุณสมบัติในการวาดภาพกราฟฟิตี้น่ะเจ้ากล้าปะล่ะ แค่กีฬาผาดโผนน่ะแบบบันจี้จัมป์อ่ะไปม่อนเคยได้ยินมา มันไม่ใช่แบบผาดโผนธรรมดาแต่มันคือการทดสอบ การทดสอบจะเหมือนกีฬาผาดโผนธรรมดาหรือไง แล้วมันต่างกันยังไงอะ แค่นี้ก็ไม่รู้หรอ น่าสังเวช <laughs> งั้นข้าจะสละเวลาอันล้ำค่าของตัวเองสอนบทเรียนให้เจ้า เหมือนมีอะไรแปลกๆ ก่อนอื่นก่อนที่จะปีนเขาเพื่อแสดงถึงความกล้าหาญจะต้องละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นเสื้อผ้าไว้ที่เชิงเขาไม่ว่าจะเป็นเชือกดาบหรือเครื่องร่อนเวหาแล้วก็ห้ามพกขึ้นไป ห้ามพกไปแม้แต่อย่างเดียวเลย ถ้าพกไปจะถือว่าไม่เคารพบททดสอบและทำให้ล้มเหลวได้ เมื่อถึงยอดเขาแล้วต้องวิ่งไปรอบๆยอดเขา3รอบจากนั้น ยังไงต่อ จากนั้นก็กระโดดลงมาแล้วผ่อนคลายตัวเองไงล่ะ นั่นมันร่วง <laughs> ไม่หรอกเจ้าจะไม่เป็นอะไรแน่นอน หากข้าพูดโกหกแม้แต่คำเดียวแล้วก็ข้าจะถูกกักขังอีกทีทันที เฮ้เดี๋ยวก่อนเจ้าทำอะไรของเจ้าน่ะ เฮ้ยคินิดไปมอนกำลังฟังส่วนสำคัญเลยทำไมต้องขังอาจารย์ไว้อะ ไปมอนการกระโดดลงจากหน้าผาสูงโดยไม่มีเชือกเราเรียกการกระทำนี้ว่าโดรนหาที่ตาย ที่ก่อนหน้านี้ฉันขังแบบกักตัวเขาไว้ก็เพราะว่าเขาคิดจะหลอกให้คนของสมาคมมากระโดดหน้าผาเนี่ยแหละ หน่อยแน่เจ้าจุดนิสัยไม่ดีไม่ได้หวังดีจริงๆด้วยโดนขังอีกแล้วไม่ล่าสมน้ำหน้า ก็ขอโทษทั้งสองคนด้วยนะเอาเป็นว่าเวลาที่ทำอะไรแถวนี้ก็ต้องระวังตัวฉันยังต้องไปลาดตระเวนที่อื่นต่อขอตัวก่อนนะ ส่วนคนจากสมาคมกราฟฟิตี้นะพวกเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันจะรับผิดชอบดูแลพวกเขาเองโอเครบกวนด้วยนะคะ ไม่เป็นไรนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำขอนะ ส่วนอาเจ้าหลังจากที่ขังมันแล้วเดี๋ยวฉันจะให้มันได้ไปสนุกกับบันจี้จัมป์แบบไร้เชือกเอง <laughs> อย่างนั้นเหรอ อาเจ้า วอนเหมือนกันนะเรา มาเดี๋ยวเราเริ่มท้าทายเลยนะคะเปลี่ยนเป็นน้องเรียบร้อยแล้วน้องหางฟูเรามีคาชิน่าก็ได้นะคุณหรือว่าใช้ ยืมใช้น้องเตเป็ต ตรงนี้แล้วได้นะคะเดี๋ยวอันแรกเป็นความยาวโค้งและมุมเราเริ่มท้าทายไปได้เลยค่ะ มันก็จะมีให้เราต้องเล็งก่อนเนาะ เรียบร้อยหันไปวิ่งไปใกล้ๆแล้วกด skill ธาตุนะคะเสร็จแล้วก็กด skill ธาตุอีกทีอุ้ยมันจะมีเป็น แผ่นแพลตฟอร์มให้เราเหยียบเพราะฉะนั้นอุ้ยอันนี้ไม่ต้อง ลืมเลยคุณ <laughs> ลืมเลย แล้วเราก็หล่นลงมาแทนไม่ต้องกระโดดไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องจดโจมตีคุณพอกดโจมตีแล้วน้องจะหมุนตัว อันนี้บอลสีอันนั้นอะไม่เอาสีม่วงไม่เอานะคะ อย่าเก็บมันมาเนาะ พยายามบังคับนิดนึงไม่รู้นะในโทรศัพท์มือถืออาจจะยากกว่าปกติไหมนะ น่าจะยากกว่านิดนึงมั้งคุณโอเคเราต้องออกแล้วนะคะสลับตัวมา น้องแล้วก็แลบลิ้นไปนะคะ โอเคตรงนี้รอเขากระเถิบออกเนาะแล้วก็อันนี้นี่แน่ สมบูรณ์แบบด้วยเหรอ อ๋ออันนี้น้องเขารวบรวมให้ได้ระยะเพิ่มนะคะอันนี้เรายืดไปเลยคุณ แล้วได้แล้วน้องเปลี่ยนสีไงล่ะ เปลี่ยนสีเรียบร้อยขอบคุณครับกลับมาที่พงพิดานพฤกษาด้วยเหรอคุณโอ้ได้รับระดับ SS นะคะเดี๋ยวเราเลือกด่านไปด่านที่2อ้าว ด่านที่2โอเคเก็บรางวัลก่อน <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวอันที่2โฟกัสแน่ชัดกดดูตรงเข้าท้าทายได้เลยซึ่งอันนี้เรามาเที่ยวพงพิดานพฤกษากันหมดเลยเหรอ เอ้าอันนี้เราเข้าท้าทายตั้งแต่เมื่อกี้ตอนไปเปิดเสาก็ได้นี่หว่าแต่มันอยู่ข้างบนนะดิคุณ ยืมน้องก่อนแป๊บหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้น้องยืด ขึ้นไปให้หน่อย โอเคน้องยืดไปประมาณหนึ่งแล้ว <laughs> คุณว่าถึงไหม <laughs> ไม่น่าเลยคุณนั้นเดี๋ยวเราอ้อมนิดนึงนะคะคุณเวลาวิ่งก็ดูห่างน้องดุกดิกดุกดิกน่ารักน่ารักนี่ นี่อะไรอ่ะ ไม่น่าเลยคุณ โอเค กลับไปเป็นตัวเดิมแล้วนะคะ <laughs> แล้วก็ขึ้นมาทางนี้อ้อมนิดนึงนะคุณก็จะพอได้อยู่นะคะ แล้วอ๋ออยู่ทางนู้น เอาจริงๆเราประทับร่างน้องเขาขึ้นมาเลยก็ได้ เดี๋ยวมันมีกระแสลมได้ตอนไหนเนี่ยคุณ <laughs> มันมีกระแสลมให้เหรอ แล้วทำไมเราไม่เห็นนะคุณ <laughs> มันมี โอ้โหปีนขึ้นมาทำไมเนี่ย กดเริ่มท้าทายไปเลยคุณ มีใครพลาดแบบเราไหมคะ ต้องใช้น้องยำก้ากับเตปิดเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่แถบนี้เริ่มท้าทายเอ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย <laughs> ดีที่มีหนึ่งแพลตฟอร์ม โอเคค่ะ ตรงนี้ยืดไปแล้วก็หล่นลงไปใช่ไหมสมบูรณ์แบบขอบคุณครับ เปลี่ยนตัวเสร็จแล้วเราก็ จะดำเข้าไปนะคะ กดระเบิดกดโจมตีหนึ่งทีนะคุณ อุ้ย อย่าเพิ่งไหลไปขนาดนั้นดี แบบว่าแหม อันนี้มีกดเข้าได้งั้นเราก็เข้าให้น้องวิ่งขึ้นไปเลยคุณ จะได้แบบว่ามันดูดเข้ามาเองนะคะ ทีนี้เราเปลี่ยนตัวเช่นเดิมนะคะ น้องประทับร่างแล้ว อันนี้มาแล้วก็ไปทางนู้นต่อนะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนี่ไง แล้วไปไหนต่อ ตรงนี้เหรอ แล้วก็หล่นลงมานะคะ เรียบร้อย เอาน้องขิดเหรอ <laughs> ทำไมทำแบบนี้ เก็บให้หมดเลยครับ ได้กราฟฟิตี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เหลืออันสุดท้ายนะ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องจุดไฟที่ผลไม้แล้วปล่อยให้ราชาขุนเขายำก้าน่ะกลืนมันลงไปซึ่งเราทำได้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราไปเข้าท้าทายก่อนเนาะสำหรับการเข้าท้าทายน่าจะเข้าท้าทายแล้วค่อยๆค่อยๆลงไปใกล้ๆใกล้ๆเขต <laughs> น้องยำก้ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา teleport ไปก่อนนะครับใน part นี้ก็จะเป็นส่วนของ มันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ น่าจะเป็นส่วนของ เราไปอันอื่นดีกว่าคุณ <laughs> เสานี้ไม่ได้งั้นเดี๋ยวเรามาที่อันนี้แล้วกันนะคุณ <laughs> เราก็นึกว่ามันอยู่ข้างล่าง มันอยู่ข้างบนซะเฉยเลย อันนี้จัดทีมมาให้พร้อมนิดนึงนะคะ แล้วก็ แค่นั้นก็สู้ได้แล้วคุณไป อันนี้มันระเบิด
私への侮辱だ。
ขอโทษที่มันระเบิดได้ไหมล่ะ <laughs> ไปชุบมาหนึ่งคนก่อนเลย <laughs> ไม่น่าเลยคุณ ทีนี้เราก็สู้ไปเลยนะครับ ไป เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวรอชิโนบุเขานิดนึง ชิโนบุเขาจะมี มันต้องรอคุณ อันนี้นี่แน่ <laughs> แว้นออกก่อนไม่ใช่อะไร เดี๋ยวออกก่อน พลังหมดแล้วไป เฮ้ยมันยิงใหญ่เลยคุณ อันนี้มา1อันนี้มา2นะครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวชิโนบุ คือชิโนบุต้องได้รับฮิวนิดนึงคุณ เราก็กินอาหารตีแฟ <laughs> อันติไปเพื่อหลบนะคะ ตรงนี้ ทีนี้ก็ เพราะว่าเราจะ อัพ เรื่องความประทับใจของน้องค่าสนิทสนมของน้องคาชิน่าคุณก็เลยใส่น้องเขามาด้วย แต่ถ้าตี้คุณไม่แข็งแกร่งพอ <laughs> ไม่แนะนำนะคะ ให้ทำแบบเรา <laughs> คุณเสมียนไหวไหมคะ เสียงเราเนี่ยไหวหรือเปล่า เฮ้ย ตัวนี้เหรอ <laughs> เราเอาอะไรไปสู้เขาอ่ะ คุณ เอาชิโนบุเนี่ยน่ะ หลบก่อน นี่แน่ เดี๋ยวรอธาตุน้ำนิดนึงนะคุณ ธาตุน้ำโดนกินพลังไปแล้ว โอ้โห กินไม่พักเลยนะ นี่แน่ เอาตัวถูก็ได้ คุณเขากินพลังงานเราไม่พักเลยอ่ะ โอ๊ย โอ๊ย นี่แน่ เราออกแป๊บหนึ่ง น้องออกก่อน โอ้ย จะให้น้องออก โอ้ย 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 จริงๆเราเดี๋ยวเราปาดไปหนึ่งก่อนคุณ โอ้โห กินสูบพลังงานหนักมาก เอาตัวถูอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย ตัวถู เดี๋ยวรอเขาเจาะโดนเจาะโล่ให้ได้ก่อนคุณ ทีนี้ก็ซิงชิวยังไม่ได้ ซิงชิวได้หรือยัง ขอปาดน้ำหนึ่ง ขออันติก่อน อันติก่อน ชิงอันติก่อนเลยคุณไม่งั้น <laughs> ไม่ได้เล่น <laughs> ชิงอันติไปก่อน โอ้โห แล้วว่าโล่มันมาอีก นายเร็วเกินไปแล้วนะ จริงๆ ถ้ามีแบบ burning มาน่าจะจัดการได้เร็วกว่านี้ นี่นายล่าเรียบร้อย โอ้โห อย่างเท่เลยคุณเสมียน มีลมพัดไปจุดต่อไปด้วยนะคะ ไปเลยคุณ เราจะรออะไรอยู่ล่ะ เราเดี๋ยวได้อะ <laughs> ไม่นะ นี่แน่ ลง ตรงนี้ใช่ไหม อันนี้เก็บพลังงานให้เรียบร้อยก่อนคุณ ไม่งั้นมันไม่พอใช้นะคะ <laughs> ใครมีตัวอะไรที่แบบ เต็มเต็มตึงๆก็เอามาใช้ได้เลยนะคุณ ว่าแต่เมื่อกี้เราเก็บของเขาหรือยังอ่ะ เดี๋ยว โอ้โห นายมาอีกแล้วเหรอ <laughs> นายมาอีกแล้ว เราไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ อือหือ ปาดน้ำก่อนหนึ่ง ปาดน้ำก่อนอีกหนึ่ง เสร็จแล้วก็ โอ้โห <laughs> มันโล่มันมาเร็วมาเยอะมาถี่มาอะไรของนายนี่ขยันดูดพลังงานเรา โอ้โห ดูดไปอีกแล้ว นายจะเอาไปเป็นของนายทุกวันไม่ได้นะ รู้หรือเปล่า <laughs> โดนกระแดก กระแทก เอื้อ ติงชิว เราชิโนบุคนเดียว นี่เอาตัวถูไปก่อนคุณ มันจะได้มีน้ำไว้ใช้ไว้กิน <laughs> ไปต่อได้เลยค่ะ จุดเมื่อกี้เราลืมเก็บของนี่ว่า หรือเปล่าไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปย้อนดู จุดสุดท้าย มี quest หรือเปล่าวิ่งมาลงมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็เจอน้องยำก้าพอดีอะดิ น้องยำก้าตัวใหญ่บิ๊กเบิ้ม นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอันติเราค่อยไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> ลุยลุย ปักหัวนี่แน่ นี่ไงมีน้ำให้ช่วย อ้าวน้ำหมด ไม่เป็นไรคุณ เอาแล้วตรงนี้มันจะดูดใครเข้ามาแฟะ แน่จริงนายเข้ามาใกล้ๆ <laughs> แน่จริงนายเข้ามาใกล้ๆดิโอ้ยอะ เขาก็แน่จริงเหมือนกันนี่หว่า <laughs> โอ้ยจะไปเอาตัวแบบนี้มา เขาก็คงไม่คาดหวังว่าจะให้เราเอาตัวนี้มาหรอกมั้งคุณ <laughs> อันติไปก่อนคุณเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวจะ มีคนที่ โอเคปาด1ปาด2เพื่อที่จะเก็บอันติให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็อยู่ไหนโหตัวนี้เลยเหรอ <laughs> อันติพร้อมแล้วแต่ว่า ติด cooldown นายน้อย <laughs> นายติด cooldown แบบนี้ มันไม่รับรื่นเลย นี่แน่นี่แน่ มา ทำไมมันมีของอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยคุณแล้วเราไม่ได้เก็บฮะ <laughs> มีคน <laughs> เลือดเหลือน้อยจะ 2-3 รอบจนงอแงแล้วเนี่ยคุณ ชิโนบุสูบเลือดตัวเองทำไมอ่ะ ทีนี้เขาก็ให้เราเข้าไปท้าทายน้องยำก้านะคะส่วนน้องยำก้าถ้าคุณท้าทายปุ๊บ เราแนะนำว่าเอาตัวธาตุไฟไปด้วยสักคนหนึ่งเบงนี่ก็ได้นะคะ เอาเป็นเบงนี่มาเพิ่มนะคะ1คน ชิโนบุฮิวตัวเองหน่อยไหมล่ะแล้วก็เข้ามาทางนี้เลยคุณ มันจะมีเสาวาร์ปอยู่ข้างล่างด้วยนะคะถ้าเกิดว่า นี่ก็แวะเก็บของเหลือเกิน <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณอันเนี้ย น้องเขาเริ่มพ่นเจ้าสิ่งนี้ออกมาแล้วใช่ไหม อันนี้มันมุดไปไหนอะ เรามุดได้ไหมอ้าว คือคุณเพิ่งรู้ว่ามันมุดขึ้นไปข้างบนไม่เป็นไร <laughs> โอเคตรงนี้น้องอยู่ตรงนั้นคุณ มีเสาอยู่ข้างล่างนี้ด้วยนะคะ ก็เปิดเสาให้เรียบร้อยก่อนก็ได้เสาอยู่ไหนเอาอยู่ข้างบนเสาอยู่นู่นเปิดให้เรียบร้อยก่อนคุณแล้วค่อยวิ่งเข้ามานะครับแล้วก็เทคนิคคือเวลาเขาพ่นอันนั้นออกมาใช่ไหมแล้วเขากำทำท่าว่าจะกินมัน <laughs> คุณก็แบบเอาตัวไฟอ่ะไปจุดไฟ เจ้าผลไม้ที่เขาพ่นออกมาโอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ใช้เป็นเบงนี่คนเดียวก็ได้ นี่แน่ อันนี้เริ่มแล้วคุณ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นี่แน่ น้องกำลังเอาเข้าไปนี่ไงได้เรียบร้อยแล้วคุณ แล้วน้องก็จะแบบสตันนะคะ ตรงนี้ แล้วก็เป็นจุดที่เราสามารถใส่น้องได้เต็มที่นะครับ ใส่ให้หมดเลย ชิโนบุของหมดเหรอลูก <laughs> มันไม่ทัน น้องจะกิ้งหรือยัง เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนี่ไง เขาจะพ่นออกมาใช่ไหมคุณ แล้วเขาเตรียมจะดูดเข้าไป พอเขาดูดเข้าไปนี่ไงล่ะ เดี๋ยวตัวนี้ขออนุญาตแถมตัวนี้อีกตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคุณ มาขอเป็นตัวที่มี เป็นตัวธนูมาเพิ่ม1คนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องปล่อยเขาให้ร่วงลงมาจากอากาศเนาะคุณ ระหว่างนี้ ตีเขาไปก่อนก็ได้นะคะ <laughs> ระหว่างนี้เราจะเก็บอันติของเราไปก่อนเนาะ ชั่วคราวชั่วคราว อย่าเลี้ยงเขาไว้นิดนึงคุณ <laughs> อย่าให้เขาขิด เขาจะขิดไหมเนี่ย ไม่ขิดหรอกมั้งคุณ คือขอเก็บอันติไง
待ちなさい。
โอ้โห <laughs> แล้วเราก็วิ่งหนีออกมาสักครู่นึงเดี๋ยวรอให้เขาจมให้เขาบินขึ้นไปเขาสร้างโล่แป๊บหนึ่งคุณ แย่แล้วคุณไถมาไม่เลิก <laughs> เว้นระยะหน่อยนะคุณ ไม่งั้นเนี่ยสไลด์อีกแล้ว ฮ่านี่ไงล่ะ นี่แน่ยิงไปหนึ่ง ยิงไปสอง โอ๊ย โอโจสมะ ปาดอันนี้คุณ <laughs> ไม่ให้กิน <laughs> เดี๋ยวเราต้องรอปาดอีกรอบหนึ่งคุณ มีคนขิดไปหนึ่ง เอาตัวบาบาร่ามาก็ได้นะคุณ นี่แน่ เราเดินเข้าไปใกล้ๆ <laughs> เอาตัวไปถู ระวังนิดนึงคุณ โอ้โห เราไอ้นี่ไม่ไหวแล้วอะ <laughs> โอ้ย นี่แน่ลงมา นี่ ขอปาดหน่อย ปาดหนึ่ง ยิงยิงยิง เอาตัวน้ำ นี่ไงคุณ มันจะร่วงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ <laughs> ใช้บาบาร่าก็ได้คุณ <laughs> จะได้ละลายโล่เขาได้เร็วขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่สะดวกอะไรยังไงก็อีกอันนึง เราจะเอาตัวธนูมาทำไมอ่ะเนี่ย <laughs> แค่นี้ไม่ต้องใช้ก็ได้ตัวธนูเนาะ วันนี้มันไม่ต้านทานไม้ ไม่ต้านทานไฮเปอร์บูมนี่หว่าคุณ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ เดี๋ยวอีกอันนึงที่เป็น อ๋อ ก่อนอื่นเนาะ <laughs> รีบเลย เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้รับรางวัลก็คือผ่านการท้าทายช่วง1ช่วง2ช่วง3เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เอาเนี่ยจุดไฟผลไม้แล้วปล่อยให้น้องยำก้านะคะยำก้าตัวยักษ์กินเข้าไป อันนี้เรียบร้อยแล้วเรารับรางวัลได้หมดแล้ว ส่วนอันนี้ที่บอกว่าทำลายโลกของน้องเพื่อให้มันร่วงลงมาเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วเนาะก็ <laughs> ใช้ธาตุน้ำธาตุไฟฟ้าหรือว่า ก็น้ำหรือไฟฟ้าน้ำแข็งก็พอได้อยู่ถ้าคุณมีเนาะเดี๋ยวเราไปดูรางวัลอ๋อมันไม่ได้อยู่แลกตรงนี้นี่หว่า ตอนนี้รางวัลหลักสีของเรารับได้อีก2อันนะคะ เหลืออันสุดท้ายนะคุณก็จะขาด อันนี้แหละ <laughs> เหล่าวาลีก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมค่ะแล้วไว้เจอกันนะบ๊ายบายบ๊ายบาย ใจคอจะไม่ชุบฟิชเชลด้วย <laughs>